อ่า สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับวันนี้มาสรุปบรรยากาศซื้อขายตลาดของหุ้นกันในวัน ประจำวันพุธเนาะ
ใช่
วันที่กังวลว่าจะแดงเดือดไหมเพราะเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ทำสถิติ
ลงหนัก
ลบรุนแรงที่สุดในรอบ2ปีล่อไป 1,200 กว่าจุดมั้งเมื่อคืนเนี้ย
อ่า
หนักมากหนักมากลงจนน่าตกใจว่าเราจะรอดไหมวันนี้
ตื่นมาหยุมหัวเลยผม
<laughs> แล้วเมื่อวานหุ้นบางตัวขายไม่ทันไงเราติดเรียนกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
ติดอบรมขายไม่ทันไม่เวลาขายเช้านี้กูจะรอดไหม
อ่ะ มาดูกันดีกว่าครับ
นะครับมาเดี๋ยวอัปเดตเซตก่อนนะ เซตนะครับวันนี้ เซตเนี่ยก็เปิดกระโดดลงตามคาดแหละครับ แล้วลบลึกสุดไปถึง18จุดกว่าๆเกือบ20จุดนะวันนี้
อืม
นะครับก่อนจะท้ายตลาดก็ rebound จะเหลือปิดลบแค่ 4.5 จุดนะ volume ซื้อขายก็ 72,000 ล้าน peak อัดมาทีเดียว ก็ต้องบอกว่าดื้อยื้อสวนดาวโจนส์กันดูเดือดเลยวันนี้นะครับ
ช่วง คือช่วงแบบ
เราไม่
ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เรายื้อสวนกับดาวโจนส์ตลอดเลยนะอาจารย์
แล้ววันนี้เป็นวันที่ยื้อได้หนักที่สุดนะยื้อได้ดีที่สุดนะคือชุดเนี้ย ของเราเมื่อวานอย่างที่บอกว่าเขาขึ้นไปยืนปิดเหนือ lower high ตรงเนี้ยนะครับ
อ่า
เป็นการเบรกและเป็นเบรกที่สัญญาณที่บอกอยากจะไปต่อกันแล้วนะอยากจะกระทิงแล้ว แล้วดาวโจนส์มาขัดขาเมื่อคืนไงแล้วท่าทางไม่ยอมไม่ขัดแล้วด้วย และแบบนี้ถือว่าโอเคเลยมีสิทธิ์ได้ไปต่อกันเลยนะครับแบบนี้นะครับยาวๆเลยนะ
อ่า ครับ
สักครู่นะครับอยู่ๆสตรีมมิ่งเขา แป๊บนะนะครับโอเคงั้นเรามาดูหุ้นที่พวกเราติดตามดูนะครับมีตัวไหนบ้างครับ
อ่า ครับ ตัวแรกครับ TIF ครับ
T อะไรนะ
TFI โทษทีครับ
TFI อ๋อ TFI นะ เล่นโต๊ดเลยนะ
<laughs>
นะครับ TFI นะครับ TFI ความน่าสนใจนี้ครับ TFI เนี่ยหุ้นเนี่ยพักตัวมานานแล้วก็คือข้อแรกเขาเป็นหุ้นต่ำบาทอยู่แล้วแหละนะ กระโดดทีก็รุนแรง
อืม
ขึ้นจากช่องนี้ก็เป็นไรวันนี้สตรีมมิ่งเราเนี่ย
สัญญาณเน็ตวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็อาจจะแบบอย่างเงี้ย แต่ก็ดูได้อยู่ได้ดู
นะครับสะดุดได้อยู่ตลอดนะครับสักครู่ครับ วันนี้นั่งที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ คือลักษณะหุ้นก็พักตัวลงมานานจากนั้นก็พักอยู่โซนนี้นาน เป็นการพักลักษณะ sideway flat ก็คือ sideway แบนๆอะ sideway flat ก็คือไม่ได้ขยับตัวขึ้นในแบบนี้นะครับ ลักษณะไม่เป็นโซนเขาเรียกสะสมกำลังแน่นอน
อือฮึ
เป็นหุ้นสะสมกำลังอยู่ แล้วลักษณะพักของเขาเนี่ยช่วงพักเนี่ยปรากฏว่า MACD ดันยกสูงขึ้นเรื่อยๆราคาไม่สูงขึ้นแต่ MACD สูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้หุ้นแบบนี้คือ มีโอกาสที่จะไปต่อสูงมีโอกาสที่จะ breakout ออกทางฝั่งของขึ้นได้สูง แล้ววันนี้เขาก็ breakout พรวดเดียวนะครับทะลุทีเดียว EMA 200 ขึ้นไปเลย คือมาจากเนี่ยแถว EMA 50 EMA นี่เลยนะมาจากใต้ด้วยนะ ใต้ EMA 50นะทะลุทีเดียวแม่งขึ้นไปอยู่เกิน EMA 200เลย ก็ดูเดือดรุนแรงทีเดียวสำหรับตัวนี้พร้อม
โอ้
volume ที่ peak มาก ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรดีสำหรับไทยฟิล์มอินดัสทรีนะครับ
อืมพวกสายภาพยนตร์นะครับไทยฟิล์ม
นะครับ ไทยฟิล์มอินดัสทรีไม่แน่ใจว่า
ไม่แน่ใจนะ
เหมือนสายพวกพลาสติกเลยไม่แน่ใจนะ
อ๋อพลาสติก
นะไม่แน่ไปดูอีกที
อ๋อฟิล์มพลาสติก
น่าเป็นทีพลาสติกมั้งจำ
อ่า ฟิล์มคนละอย่างกันอ่า
ไม่ได้ชัด นะครับ ถ้ามาแบบนี้แล้วดูนะครับวันนี้เขาบวกไว้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมาดูนะครับ
โอ้โห
29.4 ก็คือลิงอะพี่ หุ้นติดลิงเรียบร้อยแล้วพอหุ้นติดลิงแบบนี้นะครับ สำหรับชาวที่ไม่ใช่เฝ้าหน้าจอ day trade ก็บอกว่าอย่าเพิ่งยุ่งกันนะ stop loss ลึกมาก
อ่าครับเตือนกันทุกคลิปเลยอย่างนี้
นะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งนะรอเขาย่อก่อนนะพี่ แนวต้านถัดไปนะครับดูแนวต้านถัดไปก่อนเลยนะ เอาใกล้ๆก่อนประมาณ0 จุดเท่าไหร่นะ
23 0.23 0.23
23ไปดู price action ตรงนั้นว่าจะผ่านไม่ผ่านเพราะเขามาแรงแล้วไง
อ่า
ดูตรงนี้ว่า bid offer ไปต่อได้ไหมถ้าผ่านได้ก็เนี่ยตัวแข็งๆก็เลยอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
อืม
ก็คือตัวอยู่แถวๆประมาณเท่าไหร่
0.25
0.25 แข็งๆตรงนี้เลยครับสำหรับของTFI นะครับ stop loss ตามดาวเทรี่นั่นอยู่ตรงโซนที่เขารับกันนานๆอ่ะ 0.17 นะครับ
อืม
0.17 เพราะฉะนั้น รอย่อก่อนนะครับไม่ไหวครับโซนที่เข้า
<laughs>
แต่ถ้าพรุ่งนี้ก็เปิดกระโดดซึ่งมีโอกาสเปิดกระโดดสูงเวลาหุ้นลิ่งนะเปิดกระโดดแล้วข้ามต้านได้หรือย่อลงมาแล้วไม่หลุดแนวรับของ
อืม
time frame ย่อยนะครับเช่น time frame ชั่วโมง time frame 30 นาทีถ้าย่อแบบนั้นแล้วเล่นกันต้องเป็นพวกสาย
อืม
day trade เขาเล่นกันนะพวกเราไม่เกี่ยวถอยไป <laughs> มารอย่อก่อนเจมไหม
<laughs> อ่าครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมา BKD ครับ
BKD นะครับเมื่อกี้เราดูของ
อ่า
TFI เนี่ยคือหุ้นมันต่ำบาทเยอะมาก
อ่า
อาศัยจังหวะหุ้นซึมๆตัวใหญ่เงียบๆนะ
อ่าคนเล็กก็มาประจำครับ
หุ้นเล็กกับมาอันนี้กับ BKD ก็ได้2
นี่ก็มา
บาทกว่าๆใช่ไหม BKD ต้องบอกว่านะครับเดี๋ยวขอคลิกกันไปดูนิดนึงอ่ะโอ้ BKD เนี่ย เขาขึ้นไปแล้วโซนนี้ต้องบอกว่า ขึ้นไปนะขึ้นไปทำไฮนะครับแล้วก็จากนั้นทิ้งลงมาอยู่เล่นกันกรอบเดิมเลยนะทิ้งโหดมากนะ
<laughs>
ชุดนี้ไปแรงและทิ้งโหดทีเดียวก็ อาจจะเป็นลงถึง wave 2ได้เลยชุดนี้นะครับมีลง A จะกำลังจะขึ้นทำ B อยู่ชุดนี้ มีการยก high ยก higher low ขึ้นมาแล้วแล้วก็พักเป็น higher low แล้วก็จ่อจะ break high ขึ้นมาจ่อต้านแบบนี้สวยครับ volume เริ่มมานะครับ ชุดจ่อต้านแบบนี้โอกาสสูงที่จะเปิดกระโดดและไปต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเปิดกระโดดไม่ไกลมากนักน่าสนใจนะครับสำหรับ day trade ส่วนสายพวกเราสายที่ไม่ได้เฝ้าจอนะทำงานทำหากินต้องหาเงินมาใช้หนี้ค่าหุ้นอยู่เนี่ยนะครับ stop loss อยู่มันแถวอะไรกันเนี่ย 2.40 นะครับตอนนี้ราคา
40
2.78 ลึกมากไหมบอกไม่ลึกเท่าไหร่ สวยพอถ้าเปิดกระโดดไม่ไกลก็ตามได้เหมือนกันนะชุดนี้พอไหวครับมีโอกาสที่จะทะลวงต้านชุดนี้แล้วไปต่อได้สำหรับ BKD ครับ
อ่า อ่า ครับ
นะครับ
38สตางค์ก็โอเคอยู่นะอาจารย์
พอรับได้พอรับได้ครับอ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ PTL ครับ
ใช่นะ
PTL ครับ
PTL ครับอ๋อ PTL นะ
L อืม
สู้นะครับ PTL แป๊บหนึ่ง นะ PTL เนี่ย หลังจากพักตัวมานานแล้วมีการกลับตัวเป็นเทรนเรียบร้อยนะครับชุดนี้พักลงมาแล้วเป็นการพักแบบย่อไม่หลุด higher low จากนั้นกลับตัวอีกครั้งวันนี้สามารถเบรกแล้วก็ทะลวงผ่าน เอาละสายสิญจน์สำคัญเลยครับนี้
อืม
ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วค่อยๆแอบมาเงียบๆตอนที่ ชาวบ้านชาวเมืองเขาหลับกันเนี่ยเขาซึมผวาอิทธิพลดาวโจนส์
เขาซึมซึมหลับหลับ <laughs>
เขาสวนตลาดตูมขึ้นมาเลยนะ break high แบบนี้สวยขึ้นมาจ่อต้านแบบนี้มีโอกาสไปต่อสูงครับงั้นมาดูเลย
อ่า
stop loss ของเขาถูกเลื่อนมาอยู่ที่ประมาณแต่สัก 22.3 นะครับตัวนี้
23อาจารย์เมื่อกี้ 23ใช่
เท่าไหร่นะ23นะ 23นะ
อ่า
23 จุดเท่าไหร่
23.52 23.5
23.50 นะ 23.50 แนวต้านถัดไปที่จะไป
ประมาณนี้
test ครับก็มาดูแนวต้านโซนประมาณนี้ครับประมาณแถวๆสัก
25.86
20 ประมาณแถวๆ
25.8
25.75 ครับ 25.75 ตรงนี้ครับที่จะไป
อ่า
test ถัดไปสำหรับ PTL ครับ
อ่า
ก็ มีโอกาสเป็นต้นเทรนสูงตัวนี้มีโอกาสที่กลับไปขึ้นไป test lower high ตรงนี้ประมาณแถวๆเท่าไหร่เนี่ย29 บาท 28 บาทนะ มีโอกาสไปได้สูงครับสำหรับคนที่
28.27 อ่าครับ
ตามช่องนี้มาจะได้ของแต่โซนเนี้ยนะครับเพราะว่าเราตามตั้งแต่โซนประมาณโซนนี้ แล้วก็แถวโซนนี้ก็ตามกันอีกรอบหนึ่งถ้าได้ของโซนนี้ run trend ต่อสำหรับตัวนี้ครับ
อืม
คนที่ไม่มีของถามว่าเข้าได้ไหมก็ไม่ได้ลึกมากนะ ไม่ได้ลึกมาก
ก็โอเคอยู่
stop loss ไม่ลึกมากพอเข้าได้ครับแล้วก็เป็นหุ้นตัวที่พื้นฐานดีปันผลดีนะตัวนี้นะครับ นะครับ
อ่ะ
ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ PRM ครับ
PRM นะครับPRM ครับ ไปไหนเดลต้าแล้วเนี่ย
อาจารย์ กดผิด อืม
ไปคิดถึงเดลต้ากันนะ
<laughs> ลากไส้กันอยู่นะครับวันนี้เดลต้าเนี่ย
นะครับ PRM เนี่ยครับต้องบอกว่าหลังจากลงมา low ชุดนี้แล้วคือมีการแบบเนี้ย low แล้วกลับตัวหลายรอบ low แล้วกลับตัวหลายรอบรอบนี้ต้องบอกว่า เที่ยวนี้น่าจะเป็นของจริงแล้วล่ะนะมีโอกาสไปต่อได้สูงยาวๆได้สูงเลยเพราะว่าเขากลับตัวแล้วในคลื่นย่อยเป็นเทรนเรียบร้อยแล้วนะครับ พักตัวสั้นๆพักไม่กี่วันแล้วก็เบรกพักไม่กี่วันแล้วเบรกสวยทีเดียวนะครับยืนเหนือ EMA 200 ได้อย่างแข็งแรงแล้วตอนนี้นะครับเป็นเทรนเรียบร้อยแล้วแนวต้านถัดไปที่ไป test ครับอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่นิก
6.9ครับโดยประมาณ
ประมาณ 6.90 วันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้5.28
6 จุดเท่าไหร่นะวันนี้ปิดที่นี่
อ๋อวันนี้ปิดที่6.6ครับ
6.6 นะ 6.9 ก็คงไม่ยากที่จะไป
อ่า
test ได้นะครับแต่ว่า มีโอกาสสูงนะครับที่เขาจะพักตัวสักนิดหนึ่งก่อน
อืม
PRM ถ้าดูตามนิสัยไหม
ครับ
พอ
ขึ้นแล้วพักขึ้นแล้วพัก
ขึ้นละพักขึ้นละพักเขาไม่รีบใช่ไหมไม่รีบภาษาคนวัยเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ Divergence เขาก็ยังคงมีทิศทางเป็น Convergence มากกว่าที่เป็น Divergence มีสิทธิ์ไปต่อได้เรื่อยๆแต่ถ้ารอเก็บของถูกก็รอเขาพักตัวก่อนก็ได้นะ
อ่า
Stop loss ครับ Stop loss ตอนนี้ถูกเลื่อนแล้วมาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
6.26
6.25 นะครับ 6.25 ต้านถัดไปก็ไป
อ่า
test เมื่อสักครู่เท่าไหร่นะประมาณตีว่า
6 จุดเนี่ย6.8 6.9อืม
6.97 บาท มานะ7 บาทตัวกลมๆที่ไป test นะครับสำหรับของ PRM ครับสวยครับตัวนี้ครับ
ครับ อ่า
ตัวต่อมาครับ
มาครับตัวสุดท้ายของวันนี้ BRR ครับ
BRR น้ำตาลบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ชิวก้านะครับ
อ๋อน้ำตาลบุรีรัมย์ครับ
โอ้ ไม่ค่อยได้ดูนานตัวนี้นะครับสวยมากตัวนี้หลังจากผ่านกระโดดเปิดกระโดดผ่านขึ้นแล้วเปิดกระโดดต่อแบบนี้เขาเรียก runaway gap
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่มักเกิดใน wave 3 แล้วถ้าดูชุดนี้นะครับขอดูนิดนึงว่าเขามาจากโซนไหนเนี่ย
ครับ
มีโอกาสเป็น wave 3ได้สูงเหมือนกันตัวนี้นะครับมีโอกาสสูงทีเดียวเพราะว่าเปิดกระโดดแล้วก็ต่อเนื่องพักเป็น
อืม
higher low อยู่ข้างบนด้วยนะ กระโดดไปได้ต่อเนื่องแล้วก็อยู่โซนบนพักโซนบนอีกแล้วเห็นไหม
ใช่
พักโซนบนแล้วก็ big white อีกรอบหนึ่งต้องบอกว่าสวยสวยสำหรับวันนี้นะวันนี้ดูซิเขาบวกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่ะเหมือน
BRR ครับ ครับเดี๋ยว
รอแป๊บหนึ่ง
สักครู่สักครู่นะครับ
เน็ตช้านิดนึงครับวันนี้อยู่นอกสถานที่
เน็ตนะครับ ครับอยู่ที่บวกไป9 จุดเกือบเกือบ10%แล้วนะ
อ่าเก้า
เกือบเกือบ10%แบบนี้ก็ต้องบอกว่า stop loss นะ stop loss มาอยู่นี่ละประมาณแต่แถว7จุดเท่าไหร่
7.8
7.8ประมาณ 7.8 stop loss นะครับต้านถัดไปขอดู time frame week อยู่นะต้านถัดไป ต้านถัดไป week ยังไม่เจอเหรอมาจากไหนพี่
วีคไม่เจอ มา
เดี๋ยวนี้
ยังเจออยู่ยังเจออยู่จาน
ต้านถัดไปก็โซนมา low high แต่แถวนี้ได้นะประมาณสัก
9.9
ประมาณ10 บาทอะนะ
บาท
เพราะว่า9 บาทน่าจะถัดถึงได้ไม่ยากตอนนี้ราคาเท่าไหร่ 8.9 ใช่ไหม
ครับ8.95
งั้นโอกาสที่จะไปถึง10 บาทไม่ยากครับตัวนี้ครับ
อ่า
แข็งแรงแข็งแรงครับตัวนี้เพราะว่ากระโดดเปิดกระโดดไม่พอ runaway gap แล้วก็พักย่อสั้นๆนะครับ
อืม
แล้วก็ไปต่อแต่ว่าโอกาสจังหวะเนี้ยผมว่ารอย่อก่อน
อ่ะ
รอย่อแต่ว่าแน่นอนแน่นอน ทรงของเขาเคยเป็นแบบนี้มาแล้วคือเนี่ยพอ big white เสร็จเขาเปิดกระโดดนะมีเปิดกระโดดได้เพราะฉะนั้นถ้าเปิดกระโดด แนะนำว่าพวก day trade เขาว่ากันดีกว่านะ
อืม
ถ้าพวกเราที่ไม่ได้เฝ้าจอกันทุกวันทั้งวันอะไรทั้งหลายเนี่ยก็แนะนำว่ารอย่อก่อนสำหรับตัวนี้ครับ
ครับ
BR ครับนะครับหมดใช่ไหมครับ
อ่า หมดแล้วครับ
มีเม้นใครอะไรบ้าง
มีคอมเมนต์มาครับคุณนุจรีขอบคุณค่ะแล้วก็เมื่อวานพอดีตั้งวันลงพลาดนิดนึง
อ๋อ <laughs> นะครับ
<laughs>
เป็นการตั้งในโลกอนาคตไปเลยนะก็ต้องขออภัยครับความผิดพลาดครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ครับ ขออภัยครับ ครับ แล้วก็มีคุณจิรวัตรบอกว่าทักทายครับแล้วก็วิเคราะห์ดีครับ
อ๋อขอบคุณครับคุณเยวัฒน์ครับมาทักครับทักครับนี่วงอะไรนะเพลง
อ่า <laughs> ทักครับของลิตาหรือเปล่าทักครับ
<laughs> ขอบคุณครับคุณเยวัฒน์ครับ
<laughs> ครับ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็วิเคราะห์หุ้นกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ครับ
4 ทุ่ม
นะครับครับขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>